ก็เป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องนะครับนะตั้งแต่ที่มีการ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผบ.ตร.นะครับนะได้สั่งให้มีการกวดขันจับกุมเร่งรัดหมายจับนะครับในคดีเรื่องโรฮิงญานะครับซึ่งคดีนี้เนี่ยก็หลายสื่อคงจะทราบว่ามีการเริ่มทำตั้งแต่สมัยท่าน ท่านรองเอกอัศนานนท์นะครับนะท่านพลตรีปวีณนะครับ นะเพราะฉะนั้นในคดีนี้เนี่ยนะครับนะ ก็มีการออกหมายจับไปทั้งสิ้นเนี่ยนะครับนะมีการออกหมายจับตัวผู้ต้องหาไปทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสามหมายจับนะครับจำนวนผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราได้รับจับกุมไปนะครับจนกระทั่งคงเหลือหมายจับเนี่ยสิบเจ็ดหมายจับนะครับนะสิบเจ็ดหมายจับนะครับซึ่ง ในตัวกระบวนการสำคัญนะครับนะก็ ส่วนใหญ่นะครับที่เหลือนะครับตัวหัวหน้ากระบวนการเนี่ยก็หลบหนีไปอยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับนะ ผมเองก็ได้ให้ ผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับนะ ซึ่งอยู่ด้านขวามือนะครับนะก็ประสานกับทางสันติบาลของมาเลเซียโดยใกล้ชิดนะครับ นะจนกระทั่งนะเรามีข้อมูลว่าในหัวหน้ากระบวนการสำคัญนะครับนะซึ่งเดิมเนี่ยเป็นคนพม่านะครับแล้วก็เป็นคนไทยนะครับนะเป็นคนพม่าและคนไทยนะครับนะเดิมชื่อ นายหม่องทานคุณนะเป็นชาวพม่านะครับและอีกคนก็คือ นางราฮานาเจสมาแอนะครับนะรายนี้ก็เป็นคนไทยนะครับ โดยพฤติการเนี่ยก็คือเปิดบริษัททัวร์บางหน้าในหาดใหญ่นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยก็เป็น นายหน้าเป็นหัวหน้ากระบวนการคนสำคัญนะครับในการที่ เอา โรฮิงญานะจากยะไข่นะครับแล้วเอาผ่านประเทศไทยแล้วก็เดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย นะครับนะที่เราไปพบนะว่ามีการขังไว้บนเขาบ้างนะขังไว้ที่สะดาวบ้างนะครับที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนายหม่อง ทานทุนเนี่ยจะเป็นบุคคลสำคัญนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น หลังจาก การประสานความร่วมมือนะครับนะการประสานความร่วมมือเนี่ยครับนะ เรา พบว่านะครับ ตัวนายหม่องทานทุนนะครับนะได้เปลี่ยนสัญชาตินะจากพม่านะครับนะจากจากพม่านะครับนะฮะไปเป็น ไปเป็นสัญชาติของมาเลเซียนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับนะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อนะครับ เอ่อเปลี่ยนชื่อไปเป็นชื่อชื่ออะไรนะ ไปเป็นซุนกิบลีนะครับนะไปเป็นซุนกิบลีคือเปลี่ยนจากหมอทานทุนเนี่ยไปเป็นซุนกิบลีนะครับนะแล้วก็ไปอยู่ในหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านแอร์พอร์ตนะครับในกัวลาลัมเปอร์ หมู่บ้านแอร์พอร์ตเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เศรษฐีเขาอยู่กันนะครับนะเพราะฉะนั้นจากข้อมูลของสันติบาลเนี่ยเมื่อเราให้ทางสันติบาลมาเลเซียเช็คแล้วเนี่ยบอกว่าตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านแอร์พอร์ตนะครับนะแล้วก็ซึ่งเป็นหมู่บ้านสำหรับเศรษฐีอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้น เปลี่ยนชื่อนะทั้งสองคนนะตัวหมอทานทุนก็เปลี่ยนเป็นซุนกิบลีนะตัวราฮานาเปลี่ยนเป็นโรพานานะครับนะแล้วก็ไปไปได้สัญชาติของมาเลเซียทั้งหมดนะ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าขบวนการเหล่านี้เนี่ยนะครับนะก็หลบหนีไปหลบหนีมาอยู่แค่สองประเทศเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะปราบปรามได้คือความร่วมมือผ่านแดนที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้น สองคนนะครับกับลูกกับลูกอีกหนึ่งนะครับก็เดินทางจากมาเลเซียเข้าประเทศไทยเมื่อวันที่สามสิบนะครับเมื่อวันที่สามสิบที่ผ่านมานะครับทางผู้กำกับสืบตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับนะก็ประสานกับทางสันติบาลของมาเลเซียนะครับจนกระทั่งทางสันติบาลของมาเลเซียแจ้งเรามาว่าตัวผู้หาเนี่ยเดินทางเข้ามายังประเทศไทยเมื่อวันที่สามสิบ แล้วพร้อมทั้งเข้าพักโรงแรมโรงแรมหนึ่งในสุรวงศ์นะครับนะ ทันทีที่เราเข้าไปตรวจสอบนะครับ ปรากฏว่าผู้หาเนี่ยเริ่มรู้ตัวก็ย้ายโรงแรมนะครับก็ไปอยู่โรงแรมในย่านหัวหมากนะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่คนมุสลิมเขาอยู่นะครับเพราะแน่นอนพวกนี้นะครับนะก็จะอยู่ในพื้นที่ที่คนมุสลิมอยู่ก็จะมีความรู้สึกว่ามีความปลอดภัยนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมจึงให้ชุดสืบสวนเนี่ย ตรวจสอบและติดตามจนกระทั่งทราบว่าเป็นโรงแรมอะไรนะครับได้เที่ยงคืนของเมื่อวานซืนนะครับนะเที่ยงคืนของของเมื่อวานซืนนะครับแล้วเพราะฉะนั้น ตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับนะครั้งแรกเนี่ย ไม่ยอมรับสารภาพนะครับนะแต่เมื่อเรายืนยันตามใบแจ้งเกิดนะครับนะใบบทสี่นะฮะใบใบแจ้งเกิดของบุตรนะครับซึ่งยังระบุชื่อเป็น นายหมอทานทุนอยู่ นะครับนะแล้วยังระบุชื่อเป็น นาง ราฮานาเจสแมนอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้น เจ้าตัวจึงยอมรับสารภาพนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่เราจับกุมตัวได้สองรายนี้นะจะเห็นได้ชัดเจนว่า ผู้ต้องหาที่มีสถานะทางการเงินที่ดีนะครับนะก็จะอาศัยวิธีการอย่างนี้ในการที่ไปขอสัญชาติใหม่นะแต่สิ่งสำคัญที่เราสามารถจับกุมตัวได้นะครับก็คือความร่วมมือผ่านแดนที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเรียกว่านะครับความร่วมมือผ่านแดนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญระหว่างตำรวจไทยและก็สันติบาลของมาเลเซียนะครับยกตัวอย่างเช่นล่าสุดนะครับที่ผมเดินทางไปประเทศมาเลเซียมานะทางสันติบาลก็ขอให้จับกุมผู้ต้องหา บุคคลสำคัญที่สะเดานะครับเราก็มีการจับกุมตัวขณะนี้ก็ควบคุมอยู่ในห้องกักขังของตมนะเพื่อจะเตรียมตัวส่งต่อไปยังประเทศจีนนะครับนะก็คือนายเตียวหุยนะครับนะเพราะฉะนั้น ความร่วมมือผ่านแดนเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะเมื่อเขาประสานมาเราจับกุมผู้ต้องหาให้เขานะเราประสานเข้าไปเขาก็พร้อมให้ข้อมูลเรานะครับนะเพราะฉะนั้นแน่นอนทุกประเทศนะครับก็ไม่ต้องการให้มีอาชญากรอาศัยพื้นที่ของประเทศตนเองเป็นแหล่งพักพิงนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของหมายจับคดีนี้ก็จะเหลือประมาณสักสิบสี่หมายจับนะครับนะสิบสี่หมายจับตัวก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้สองรายนี้มาแล้วนะก็น่าจะพอใจได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนที่อยู่ในประเทศไทยก็ไม่ได้เป็นหัวหน้ากระบวนการนะครับก็จะไล่ ปิดหมายจับทั้งหมดนะครับนะจากหมายจับทั้งหมดเนี่ยร้อยกว่าหมายนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยผมก็มีในส่วนของ เอ็น จี โอ นะครับนะเรามีเครือข่าย เอ็น จี โอ มีทั้งมูลนิธิ แอล พี เอ็น แล้วก็มูลนิธิ โอ ยู อาร์ นะครับนะเดี๋ยวขอให้สองท่านได้ได้พูดรายละเอียดนิดหนึ่งของคดีนี้นะครับนะจะได้เชิญครับ เชิญเชิญเลยครับ กล่าวนิดหนึ่งครับ ผู้แทนจากมูลนิธิ โอ ยู อาร์ ครับเชิญครับ
ครับผมสุกรีนะครับจาก โอ ยู อาร์ นะครับ โอ ยู อาร์ เป็นองค์การระหว่างประเทศที่ไม่แสวงหากำไรนะครับเพื่อสนับสนุนเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายในการต่อต้านการค้ามนุษย์และการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบนะครับในทางเพศในเด็กสตรีแล้วก็ ด้านอื่นๆนะครับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะขอในฐานะองค์การระหว่างประเทศนะครับขอชื่นชม สำนักงานตำรวจนะครับแห่งชาตินะครับรวมถึงสพดสนะครับที่ได้ทำเคสนี้จริงๆแล้วเนี่ยทางองค์การได้เฝ้าดูเคสนี้นะครับตั้งแต่ตั้งแต่ได้ข่าวมาแล้วนะครับและมาถึงวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าทางตำรวจเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็มีความจริงจังในการดำเนินคดีกับผู้ กระทำความผิดนะครับโดยเฉพาะคดีนี้ซึ่งเมื่อ เมื่อเมื่อเราเราเราทุกคนทราบดีครับว่าตอนที่เราได้รับข่าวนี้เราทุกคนก็ต่างช็อกกันใช่ไหมฮะมีชาวโรฮิงญาเสียชีวิตถึงสามสิบคนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆหน่วยงานเนี่ยคิดว่า หลายๆหน่วยงานอาจจะไม่ทราบแต่อาจจะคิดว่า มีมีนอกมีในหรือเปล่าตำรวจทำอะไรหรือเปล่าแต่วันนี้เนี่ยครับเป็นสักขีพยานนะครับว่าทางตำรวจเนี่ยได้ทำงานอย่างจริงจังนะครับจนมาถึงการจับกุมของผู้ต้องหาที่สำคัญสองรายนี้นะครับในฐานะตัวแทนของ โอ ยู อาร์ องค์การระหว่างประเทศนะครับเราขอแสดงความชื่นชม กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ได้ให้ได้ให้ความจริงจังในการจำกัดกำจัดการค้ามนุษย์นะครับขอบคุณมากครับ
เพิ่มเติมไหมครับ มีมีข้อมูลหรือมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับก็ต้องเรียนนะครับว่า นโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนะวันนี้เนี่ยนะถามว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศทางผ่านนะครับแต่นี้ จากตุลานี้ไปนะครับนะในในหน้าที่ของศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวนะครับป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงนะครับซึ่งมีท่านพลเอกรอยอิงคไพโรจน์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการศูนย์และผมเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์นะครับ จากตุลาไปเนี่ยนะครับนะเราจะเน้นงานป้องกันนำงานปราบปรามสืบสวนนะครับนะเพราะฉะนั้น ในพื้นที่แนวชายแดนของเรานะครับนะวันนี้เราจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับไม่ได้หมายว่าให้มีการขนย้ายคนขนคนข้ามไปข้ามมาแล้วก็ไปจับทีหลังนะซึ่งเราใช้งบประมาณเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปนะฮะท่านผบ.ตร.ท่านรองรอยมอบหมายให้ผมเนี่ย นโยบายก็คือว่าวันนี้ผู้กำกับด่านแนวชายแดนนะกับผู้กำกับตมนะต้องรับผิดชอบนะครับนะถ้ากระบวนการดังกล่าวเข้ามาช่องทางไหนวันนี้ช่องทางหลักๆที่เห็นนะครับมีไม่กี่ช่องทางนะครับหนึ่งประจวบคีรีขันธ์นะครับนะสองแม่สอดนะสามเมืองกาญนะครับนะสี่ระนองนะครับเพราะฉะนั้นแนวชายแดนเหล่านี้นะครับวันนี้ผู้กำกับตมกับผู้กำกับท้องที่ต้องบูรณาการร่วมกันแล้วต้องรับผิดชอบนะครับนะเดี๋ยวส่วนนี้ผมก็จะลงไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้มีการขนข้ามไปข้ามมาแบบนี้แล้วมาจับ ทีหลังเนี่ยนะครับนะความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะนะครับนะแล้วก็ความเสียหายเกิดไม่พอนะครับเราต้องใช้งบประมาณในการสืบสวนจับกุมอย่างมหาศาลนะท่านจะเห็นว่าหมายจับร้อยกว่าหมายเนี่ยนะเราต้องใช้ตำรวจแทบทั้งประเทศนะครับนะเพราะฉะนั้นนโยบายในปีนี้นะครับตุลาไปนะเป็นนโยบายการป้องกันนำงานปราบปรามนะที่จะขยับไทยเราเพื่อจะเลื่อนจากเกียร์สองไปสู่เกียร์หนึ่ง นะครับนะเพราะฉะนั้น การจับกุมอย่างเดียวไม่ใช่การแก้ไขปัญหานะครับนะเพราะฉะนั้นรวมไปถึง การที่ผมได้ไปพูดคุยกับ ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะครับในเรื่องของการเข้าไป ในเรื่องเด็กการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กต่างๆนะวันนี้ความไว้วางใจของเด็กก็คือครูนะครับนะครูอัตราจ้างนะครูประจำนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจะต้องไม่มีเหตุต่างๆเกิดขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เราจะดูอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราใช้งานป้องกันนำงานปราบปรามแล้วเนี่ยนะครับ การบังคับเมื่อเหตุเกิดต้องจับกุมอย่างหนักหน่วงเหมือนเดิมนะครับนะแต่ว่าการป้องกันจะต้องดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่า เราทำทั้งปีนะครับนะตั้งแต่หนึ่งตุลาไปเนี่ย เหตุลดลงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องกราบเรียนสื่อมวลชนว่านะถ้าลองคิดดูนะครับถ้า ตุลาปีหน้า ท่านจับกุมคดีค้ามนุษย์นะครับตุลาเนี่ยสมมติว่าจับ ตุลาร้อยรายนะครับไปธันวาอีกสองร้อยรายนะไปกุมภาพันธ์สามร้อยรายนะครับนั่นแสดงว่าท่านยิ่งจับยิ่งมากยิ่งจับยิ่งเพิ่มนะครับแสดงว่าการแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นการจับกุมเนี่ยเป็นมาตรการสำคัญนะครับแต่การป้องกันเนี่ยยิ่งสำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย ออนไลน์นะครับโซเชียลมีเดียนะครับนะมีมากขึ้นนะการเข้าสู่ถึงตัวเหยื่อค้ามนุษย์นะจากเดิมเนี่ยแค่หนึ่งต่อหนึ่งนะวันนี้หนึ่งต่อร้อย นะครับแล้ว สิ่งที่น่ากลัวนะครับก็คือว่านะครับอัตราส่วนของเหยื่ออายุลดต่ำลงนะครับแล้วปริมาณการล่วงละเมิดเนี่ยสูงขึ้นเป็นตัวเลขที่น่ากลัวนะครับนะโดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะเพราะฉะนั้นในมิติทั้งโรฮิงญานะครับทั้งการขนคนนะครับวันนี้ เราต้องอุดช่องโหว่ให้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำตั้งแต่ตุลานี้เป็นต้นไปนะครับนะเราจะใช้มาตรการป้องกันนำการปราบปรามนะครับนะก็กราบเรียนสื่อมวลชนครับนะ เชิญมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ห่างหมดแล้วครับ เอ่อคืออย่างนี้นะครับเอ่อผมกล่าวเรียนว่าในหมายจับเรามีหมายจับที่เราไล่มาจากหนึ่งร้อยห้าสิบสามหมายจับนะครับวันนี้เราเหลือยี่สิบหกหมายจับนะฮะอย่างที่สื่อเห็นนะครับแต่หมายจับไอ้ที่มีหกหมายจับเนี่ยเราเอ่อ เคลียร์หมายจับหมดแล้วนะครับเอ่อเป็นหมายจับที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยเก้าหมายนะเป็นหมายจับที่มีคุณภาพเนี่ยเอ่อสิบเจ็ดหมายจับหมายจับมีคุณภาพและมีคุณภาพคืออะไรครับเอ่อหมายจับไม่มีคุณภาพเนี่ยก็คือเป็นหมายจับที่เอ่อเราออกลอยๆไว้เช่นนายกนายอชื่อเล่นนะครับนายเอนายอะไรเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นหมายจับเหล่านี้เป็นหมายจับที่ออกไว้เนี่ยเพื่อจะให้สำนวนการสอบสวนมันเอ่อมันส่งสำนักงานมันมันส่งไปยังสำนักงานอัยการได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเคลียร์หมายจับแล้วเป็นหมายจับที่ที่อัปเดตอยู่นะครับนะเอ่อหมายจับไม่มีคุณภาพเนี่ยอีกส่วนก็คือเป็นหมายจับที่คดีขาดอายุความนะครับนะหรือเอ่อหรือผู้ต้องหาเนี่ยเอ่อเอ่อคดีขาดอายุความนะครับนะแล้วก็เอ่อเป็นผู้ต้องหาที่เรารู้เฉพาะชื่อเล่นนะครับนะเอ่อไม่มีตำหนิรูปพรรณนะครับเพราะฉะนั้นหมายจับมีคุณภาพเนี่ยเรามีสิบเจ็ดหมายนะครับเมื่อลบวันนี้มีอีกสองหมายก็จะเหลือสิบ สิบห้าหมาย นะครับสิบห้าหมายเนี่ย ตัวเนี่ยเอ่ออยู่ในเมืองไทยนะครับนะวิธีการก็คือไปแบบกับพวกนี้ถามว่าทำไงอาศัยสองสัญชาตินะครับอ่าก็ไปมาไทยบ้างไปมาเลบ้างมาไทยบ้างไปมาเลบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้นแบบนี้จะมีตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยความสำคัญที่จะดำเนินการได้คือต้องจับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะถามว่าจากต่างประเทศยังไงก็คือความร่วมมือผ่านแดนที่เราทำทุกวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็จะดำเนินการ ต่อเนื่องต่อไปนะครับนะ
ที่ที่ยังหลบหนีอีกสิบห้าหมายจับนี่เป็นระดับไหนคะเป็น
ครับ เป็นลูกน้องทั้งหมดนะครับวันนี้ สิบห้าหมายจับเนี่ยนะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็พวกนี้ก็ไม่มีตังค์แล้วนะครับนะก็หลบหนีอยู่ในชายแดนนะครับนะก็ไม่ไม่มีตุ้มมีตังค์นะพวกนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ตัวหัวหน้าขบวนการใหญ่เนี่ย ถูกจับไปทั้งหมดแล้วโดยเฉพาะซุนกิปรีเนี่ยถือว่าเป็นเป็นตัวใหญ่มากนะครับนะซึ่งทางกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์ก็ติดตามตัวอยู่ตลอดนะครับวันนี้เราก็ร่วมกันนะทั้งในส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์นะครับแล้วก็ ในส่วนของตำรวจภูธรพื้นที่นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานร่วมกันนะครับครับผม
ผู้ต้องหารับสารภาพไหมว่ามีตัวเลขของชาวโรฮิงญากี่กี่ท่านน่ะที่เขาดำเนินการส่งไปครับท่าน
ใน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 ชั้นในชั้นสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหายังปฏิเสธอยู่ครับ ยังยังปฏิเสธอยู่นะฮะแต่ว่า แต่ว่าในเรื่องของสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับนะ ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะรับสารภาพก็แต่จะไม่ให้การปฏิเสธก็ตามแต่เรามีพยานฐานที่ชัดเจนนะครับศาลจึงมัดหมายจับให้นะครับนะ อันถูกต้อง อันนี้สำคัญเลยนะฮะคือตัวผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับว่าตัวเองคือนายหมอนทางทุนนะครับแล้วก็เมียเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็น ราฮานานะครับนะแล้วก็ราฮานาเปลี่ยนชื่อเป็นโรฮานานะครับนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะครับนะการที่ผู้ต้องหาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอันนี้ชัดเจนนะครับนะและอย่างตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็ทำบริษัททัวร์ นะอยู่ในหาดใหญ่นะครับนะแล้วก็อาศัยทัวร์ในบางบางหน้านะครับนะแล้วก็ใช้การขนคนนะข้ามจากยะไข่ไปมาเลเซียนะครับแล้วก็ทำมาโดยตลอดนะครับวันนี้เมื่อทราบว่าตัวเองถูกหมายจับก็เลย ไม่อยู่ในหาดใหญ่แล้วก็เลยไปหลบหนีอยู่ในกัวลาลัมเปอร์แล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงนานๆก็มาเมืองไทยทีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ตัวเองก็ขาดความระมัดระวังตัวนะครับก็นึกว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงแล้วเนี่ยมาเมืองไทยจะไม่มีใครรู้นะครับนะก็พักโรงแรมย่านสุรวงศ์นะครับพวกนี้จะมีฐานะดีหมดนะครับนะครับผม
หลักฐานที่เราเอาผิดเขาชัดๆเลยทางตำรวจมีอะไรยืนยันได้บ้างครับท่าน
ก็อันนี้เป็นพยานฐาน ตั้งแต่เรื่องของพยานบุคคลนะครับนะที่ยืนยันนะครับนะแล้วก็ แล้วก็ตัวเส้นทางการเงินนะครับนะที่เราสามารถดำเนินคดีได้ตั้งแต่ไล่แต่พลเอกพลโทมนัสเลยนะครับนะเรื่องนี้นะครับนะซึ่งท่านรองเอกอังสนานนท์เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนสมัยก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นทั้งเส้นทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การสืบสวนเนี่ยต้องสืบสวน ในพยานฐานคือเส้นทางการใช้โทรศัพท์เส้นทางการเงินนะครับนะแล้วก็พยานบุคคลนะครับศาลจึงมัดหมายจับให้เรานะครับนะ
เชื่อมโยงเชื่อมโยงถึงถึงอดีตท่านพลโทมนัสเลยใช่ไหมฮะ
ก็คดีนี้เป็นคดีที่ร่วมกันนะครับ
เรื่องสตังค์หรือไงท่าน
ก็มีเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกันครับถูกต้องครับมีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงไปถึงนะครับ ครับครับ มันก็เป็นกระบวนการเดียวกันนะครับนะ ครับ วันนี้ในเรื่องของดังกล่าวก็มีการคดีในเรื่องของพรบมีส่วนร่วมในองค์กรการข้ามชาติด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะความผิดเหล่านี้เป็นความผิดที่มีอัตราโทษบทหนักทั้งสิ้นนะครับนะโดยเฉพาะอย่าลืมนะครับว่าความผิดฐานร่วมกันค้ามนุษย์เนี่ยติดคุกเป็นร้อยปีนะครับเพราะว่าต่างกรรมต่างวาระ นะครับหนึ่งคนก็หนึ่งกรรมนะครับนะครับผม
ยากของคดีนี้คือว่าตัวคนที่ผู้ต้องหาที่เป็นพม่าครับในในหมายจับเนี่ย ระบุว่าเขาเป็นพม่าชัดเจนแต่ตอนมาเนี่ยเขาไม่หลงเหลือความเป็นพม่าแล้วเพราะเขาได้สัญชาติมาเลโดยถูกต้องตามกฎหมายแล้วเขาก็โชว์พาสปอร์ตมาเลแล้วก็พูดกับผมว่าห้าม